ข้อ 11 ครับ ถ้า w x y z เป็นจำนวนเต็มบวก โดยที่ w มีค่าเป็น 50% ของ x x มีค่าเป็น 20% ของ y y มีค่าเป็น 40% ของ z แล้ว w ต่อ z มีค่าเท่าใด a 1ต่อ 10 b 1ต่อ 20 c 1ต่อ 25 และ d 1ต่อ 50 ข้อนี้เราก็มาดูครับว่าโจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง อันแรกบอกว่า w ครับ w มีค่าเป็น 50% ของ x เขียนสมการออกมาครับ คือ w ครับมีค่าเป็น 50% คือ 50 ใน 100 ครับ ของเปลี่ยนเป็นคูณ x ครับของ x ก็คือ w เท่ากับ 50 ใน 100 x ครับ ต่อมา x มีค่าเป็น 20% ของ y นะครับ x นะครับมีค่าเป็นเท่ากับครับ 20% คือ 20 ใน 100 ของ y ก็คือคูณด้วย y นะครับ และ y มีค่าเป็น 40% ของ z ครับ y ครับ y มีค่าเป็นครับเท่ากับ 40% คือ 40 ใน 100 ของ z คือคูณด้วย z นะครับ เราได้สมการมาอย่างนี้ เขาอยากรู้อัตราส่วน w ต่อ z ครับ อยากรู้ w ต่อ z นะครับ ดังนั้นอันนี้แต่ละตัวเราขอตัดทอนก่อนนะครับ 50 1 50 50 คูณ 2 เป็น 100 ใช่ไหมครับ ดังนั้นตรงนี้เราจะได้ว่า w เท่ากับ1ส่วน 2x นะครับ นี่ตัดทอนบ้างครับ 20 1 20 20 คูณด้วย 5 เป็น 100 ดังนั้นเราจะได้ว่า x เท่ากับ1ส่วน 5y นะครับ อันสุดท้ายครับ y เท่ากับ 40ส่วน 100 z 20 คูณ 2 เป็น 40 20 คูณ 5 เป็น 100 ดังนั้นจะได้ว่า y เท่ากับ2ส่วน 5 คูณด้วย z นะครับ เราอยากรู้ค่า w ว่ากับ z ว่าเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ เราสังเกตตรงนี้ครับ เรารู้ว่า x เท่ากับ1ส่วน 5y y เท่ากับ2ส่วน 5 z งั้นเราแทนค่าครับ w เท่ากับ1ส่วน 2x เราเอาค่า x มาแทนตรงนี้ครับ ได้เป็น w เท่ากับ1ส่วน2คูณด้วย1ส่วน 5y นะครับ แทนค่า x ด้วย1ส่วน 5y เข้ามาครับ ก็คือจะได้ว่า w เท่ากับ1ส่วน2คูณ1ส่วน5เป็น1ส่วน 10y นั่นเองครับ ต่อมาครับเราเอาค่า y เรารู้ว่า y เท่ากับ2ส่วน 5 z ถูกไหมครับ ดังนั้นแทนค่าตรงนี้ครับ เราจะได้ว่า w เท่ากับ1ส่วน10คูณด้วย2ส่วน 5 z นะครับ เราก็ตัดทอนกันหน่อยครับ2 1 2 2 5 เป็น 10นะครับงั้นตรงนี้ครับเราจะได้ว่า w ครับเท่ากับ1คูณ1หารด้วย5คูณ5คือ25ครับ w เท่ากับ1ส่วน25 z เราอยากรู้อัตราส่วน w ต่อ z ถูกไหมครับ ดังนั้นเราก็เอา z ไปหารตรงนี้ครับ ได้เป็น w ต่อ z เท่ากับ1ต่อ25นะครับงั้นสรุปตรงนี้ครับได้ออกมาเป็น w ต่อ z เท่ากับ1ต่อ25นั่นเองครับ ตอบ1ต่อ25นะครับ ก็ตรงกับตัวเลือกข้อ C ครับ หลักการของข้อนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็เขียนตามสิ่งที่โจทย์กำหนดมาคือ w เป็นมีค่าเป็น 50% ของ x ก็เขียนมาครับ w 50% ของ x x เป็น 20% ของ y ก็เขียนมาและ y มีเป็น 20% ของ z ก็เขียนมา จากนั้นโจทย์ถามอยากรู้ว่า w ต่อ z มีค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องพยายามเอา w กับ z มาเชื่อมกันให้ได้นะครับ โดยเราใช้ x กับ y เนี่ยครับเป็นตัวเชื่อม เรารู้ว่า w เท่ากับ1ส่วน2 x แล้วเรารู้ x เท่ากับ1ส่วน5 y รู้ y เท่ากับ2ส่วน5 z แล้วก็แทนค่า x ด้วย1ส่วน5 y แล้วก็จากนั้นแทน y ด้วย2ส่วน5 z เราก็ได้ w กับ z มาเชื่อมกัน ก็ไล่สัดส่วนออกมาว่าเป็น w ต่อ z เท่ากับ1ต่อ25 นั่นเองนะครับ
มันมีคำตอบสองอันเนาะแต่ว่าอันนึงมันใช้ไม่ได้อะ
ก็
ทำไมอะ
นี่เป็นสมการกำลังสองถูกปะนั้นตอนแก้อะ ย้ายข้างไปอะต้องใส่บวกลบถูกไหมแต่เนี้ย ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยบางค่าค่าลบอาจจะใช้ไม่ได้
อ๋ออย่างอันนี้เป็นความกว้าง ซึ่งความกว้างมันไม่มีค่าลบ
ใช่ ดังนั้นเราต้องตรวจสอบต้องอ่านโจทย์ให้ดีว่าเนี่ย
อ๋อ
มันค่า x ของเราเนี่ยมันคืออะไร ต้องให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงด้วย เพราะบางครั้งคำตอบทางคณิตศาสตร์อาจจะไม่ใช่คำตอบในความเป็นจริงเนาะ
อื
อืมเป็นอย่างนี้
ม
เห็นปะ
อืมเข้าใจแล้ว
นี่เอง อืม